อยากสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายต้องเข้าใจ 2 สิ่งนี้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้คนล้มเหลวและไม่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายคือ นอกเหนือจากการชวนคนเข้าร่วมธุรกิจไม่ได้ และไม่รู้วิธีการทำธุรกิจเครือข่ายที่ถูกต้อง แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่คนอาจมองข้าม และคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เล็กน้อย นั่นก็คือการทำความเข้าใจของพลังแห่งระบบเครือข่าย คือพลังแห่งความสำเร็จของระบบธุรกิจเครือข่าย ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 2 ข้อใหญ่ ๆ คือ ข้อที่ 1 ระบบการขายสินค้า นักธุรกิจเครือข่ายที่ประสบความสำเร็จได้ ต้องมีการวางแผนการขายสินค้าอย่างมีระบบ และการคัดสรรหาผู้คนที่สามารถช่วยในการขายสินค้าของเขา ผ่านตัวแทนหรือผู้บริโภคสินค้า โดยเฉพาะธุรกิจขายตรง ซึ่งปัจจุบันนี้มีบริษัทเยอะแยะมากมาย ที่ออกแบบมาให้ใช้ระบบและแบบแผนธุรกิจการตลาดแบบเครือข่าย จึงทำให้ผู้คนสับสนคิดว่าธุรกิจเครือข่ายกับธุรกิจขายตรงนั้นเป็นธุรกิจเดียวกันค่ะ ข้อที่ 2 ระบบในการขยายทีม นักธุรกิจเครือข่ายที่ประสบความสำเร็จได้ เขาต้องโฟกัสในเรื่องของการขยายทีมงานเป็นหลัก เพราะธุรกิจเครือข่ายหลายบริษัทเล็งเห็นว่ามีผู้คนจำนวนมากไม่ชอบการขายสินค้า พวกเขาจึงออกแบบธุรกิจเครือข่ายมาเป็นธุรกิจเครือข่ายผู้บริโภคสินค้าแทนการขาย ดังนั้นเมื่อท่านเข้าร่วมธุรกิจเครือข่ายแล้ว ท่านไม่จำเป็นต้องขายสินค้า ท่านมีหน้าที่ในการบริโภคสินค้าของบริษัท และบอกต่อให้กับคนที่ท่านรัก และเน้นการสร้างเครือข่ายผู้บริโภค และการขยายทีม ก่อนเข้าร่วมธุรกิจเครือข่ายค่ายไหนก็ตาม จงแยกแยะให้ออกค่ะว่า นี่คือธุรกิจเครือข่าย นี่คือธุรกิจขายตรง เพื่อเป็นสิ่งที่จะช่วยท่านตัดสินใจว่าท่านชอบธุรกิจแบบไหน แล้วเลือกทำตามที่ใจท่านต้องการ แล้วพบกันที่ความสำเร็จ สวัสดีค่ะ